สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับผมกับคลิปนี้นะครับ ในช่องของ Official ลำเพลิน มื้อนี้มาเล่นแถวๆปลวกแดงครับ ตั้ง กำลังจะตั้ง อากาศดีครับมื้อนี้ บ่ตกบ่ตกจั่งใดก็บ่ตกครับ เว้าไว้แล้วครับเว้าไว้แล้วว่าบ่ให้ตกครับผม มาเด้อครับเด้อ พี่น้องบ้านเรามาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันครับ หมู่อ้ายเพิ่นกำลังขมักเขม้นในการทำงาน สังกะสีกำลังจะอ้อมเสร็จครับ ช่วงนี้ก็จะประมาณบ่ายสอง กว่า ตอนนี้กำลังวัดพื้นที่ครับ กำลังวัดพื้นที่วัด นี่แบบไหนแบบไหน แบบนี้แบบนี้แบบไหน แบบไหนแบบไหนแบบนี้ครับ นี่ครับผม มื้อนี้ลงแบบเต็มที่เลยมื้อนี้ วันนี้ลงแบบเต็มที่เลยว่าซั่น อีกไม่นานก็เสร็จนะครับ บ่โดนครับ เพราะว่าหมู่อ้ายเพิ่นเก่ง บ่โดนอีกบ่นาน เพลียแล้วครับผม โล่งๆ งามๆ คลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ